สวัสดีค่ะสำหรับคนที่ต้องการรายได้ในช่วงโควิดนะคะ ช่วงนี้โควิดมาแรงมากครูเจก็คิดว่าก็เริ่มเป็นห่วงแล้ว ก็เลยอยากจะหาประกันโควิดทำให้เหมือนกับคนอื่นเขานะคะ เพราะคนอื่นก็เริ่มทำกันหมดแล้วครูเจยังไม่ทำเลย เดี๋ยวตกเทรนด์ค่ะ ไหนๆทำแล้วก็คิดว่าอยากจะขายด้วยเลย เพราะว่าไม่อยากเสียค่าคอมฟรีๆค่ะ ทำเองขายเองก็ได้นะคะ ครูเจเลยค้นหาข้อมูลใน Google และก็มีพี่ที่รู้จักค่ะ แนะนำเว็บไซต์ เอ เอ็น ซี Broker เว็บไซต์นี้นะคะ เอ เอ็น ซี โบรกเกอร์ ดอท คอม ซึ่งเดี๋ยวครูจะให้ลิงก์นะคะ เราสามารถที่จะไปสมัครเป็นตัวแทนขายนายหน้าประกันโควิด แบบไม่ต้องมีบัตรนายหน้า คนธรรมดาอย่างเราก็สามารถสมัครได้นะคะ โดยการเข้าไปสมัครสมาชิกเว็บไซต์ แล้วเอาลิงก์ไปโพสต์ หรือไปประกาศ หรือไปโพสต์ ไม่ว่าจะเป็นในเฟซ ในเพจ หรือใน ไลน์ หรือทุกช่องทางที่เรามีอยู่ค่ะ อันดับแรกครูเจจะขอเข้าไปเอาโค้ดก่อนนะคะ ครูเจไปที่นี่เลย ใครที่สมัครได้แล้วนะคะ เราจะมีชื่ออยู่ตรงนี้ขวามือเนาะ แล้วกดไปที่สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ จะมีสามเหลี่ยมอยู่นะ กดเข้าไป แล้วจะเจอคำว่า ข้อมูลส่วนตัว ระบบคีย์แจ้งงาน รายงานยอดขายโควิด และออกจากระบบค่ะ สำหรับเรา เราจะเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะ ปกติเนี่ย เว็บไซต์ก็สามารถเข้าไปดูได้หมดนะคะ แต่วันนี้หรือช่วงนี้เว็บไซต์น่าจะล่มค่ะ คนสมัครกันเยอะ ก็จะเข้าไปดูบางหน้าไม่ได้นะคะ ตอนนี้ครูเจขอเข้าไปดูที่ข้อมูลส่วนตัวก่อนค่ะ คลิกที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วกดที่ข้อมูลส่วนตัว คลิกได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะเจอข้อมูลของเราแบบนี้นะคะ คือตรงนี้จะมีสามลิงก์นะคะ ลิงก์แรกก็คือลิงก์แชร์ลิงก์แนะนำเพื่อน ลิงก์นี้ถ้าเกิดเราคลิก แล้วก็จะมีลิงก์ขึ้นมานะคะ เห็นไหม มีสำหรับ Facebook Twitter อีเมล หรือ ไลน์ ถ้าเรากด Copy เราก็จะได้ลิงก์ขึ้นมา ซึ่งลิงก์ตรงนี้เรากดตกลงไปก่อนนะคะ ลิงก์ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราลิงก์ไปวาง แล้วเพื่อนกดเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกเหมือนกับที่ครูเจจะแนะนำให้สมัครต่อจากครูเจนะคะ เราจะได้ค่าคอมจากเพื่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนเอาประกันไปขายให้เพื่อนของเพื่อนเขา หรือลูกค้าของเขาเนี่ย เราจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดของที่เพื่อนขายนะคะ ครูเจไม่แน่ใจว่าจ่ายทุก สาม เดือนหรือเปล่านะคะ อันนี้ยังไม่แน่ใจ แต่ก็ดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยเนาะ เผื่อเรามีลูกมีหลาน มีพี่มีน้องมีเพื่อนฝูงที่ต้องการสร้างรายได้ค่ะ ก็สามารถกดตรงลิงก์ตรงนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็กด Copy ทำแบบนี้นะคะ ครูเจกด Copy แล้วกดตกลง จากนั้นครูเจกดออกมาค่ะ แล้วไปที่ Facebook ของเราค่ะ เราอาจจะคลิกวางตรงนี้ก็ได้เลยนะคะ วาง แล้วก็โพสต์ว่า รายได้พิเศษมาแล้วจ้า ใครอยากขายประกันโควิดออนไลน์ ช่วงนี้สมัครที่เว็บนี้ เว็บนี้ได้เลย สมัครง่าย เอาลิงก์ไปโพสต์ต่อได้เลยค่ะ รายได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้แนะนำสมาชิกต่อจากเรา รายได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการขายประกันโควิด มีหลายบริษัท คือเขียนยังไงก็ได้นะคะ ให้เขาเข้าใจอะคลิกเลย แล้วก็กดที่หน้ายิ้มตรงนี้นะคะ อีโมจิ อาจจะใส่อะไรไปก็ได้ที่เราชอบชอบค่ะ สามารถกดดูได้นะคะ จากนั้นกดข้างนอก แล้วก็กดโพสต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคัดลอกก่อนนะคะ คลิกขวาคัดลอก ต้องคุมนะคะ คุม คลิกขวา คัดลอก จากนั้นกดโพสต์ค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนเห็นสนใจ เขากดเข้าไปที่ลิงก์นี้ แล้วสมัครสมาชิกสมมุตินะคะ กดตุ่มเข้าไปปุ๊บ สังเกตว่าระบบจะพามาที่หน้าเข้าสู่ระบบกับสมัครสมาชิกขวามือตรงนี้เลย ถ้าเขากดสมัครสมาชิกตูมไปแบบนี้นะคะ เราก็จะมีค่าแนะนำที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถือว่าโอเคมากเลยค่ะ แค่วางลิงก์ก็ถือว่ามีโอกาสสร้างรายได้แล้วนะคะ เพราะตอนนี้ประกันโควิดเป็นที่ต้องการของประชากรโลกมากเลยค่ะ โอเค ถ้าเราต้องการส่งลิงก์ให้เพื่อนนะคะ เราไปที่เฟซของเรา แล้วก็ไปที่ Inbox นะคะ สมมุติว่าจะส่งให้ใครดี ให้คนนี้ครูตุ๊กกี้นะคะ แล้วก็วางแล้ว enter แบบนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนก็จะได้ลิงก์ของเราแล้วนะคะ เขาก็สามารถกดเข้าไปได้เลย คลิกออกมา แต่ถ้าใครมี ไลน์ หรือมีไลน์กลุ่ม หรือมี Facebook กลุ่ม ก็สามารถเอาลิงก์ไปวางได้เลยนะคะ เพียงแค่นี้เราก็สามารถสร้างรายได้แบบง่ายๆแล้ว เดี๋ยวครูเจขอกลับไปที่หน้าเว็บไซต์หลักของเรานะคะ ลูกค้าก็จะกดไปที่ลิงก์นี้นะคะ จากนั้นขวามือจะมีเข้าสู่ระบบกับสมัครสมาชิกนะคะสำหรับคนที่สมัครสมาชิกอยู่แล้ว เหมือนครูเจเนี่ย ครูเจกดเข้าสู่ระบบ แล้วก็ใส่อีเมลกับใส่รหัสผ่านของเราค่ะ ส่วนคนที่เป็นสมาชิกใหม่ ไม่ว่าจะสมัครเพื่อเอาลิงก์ไปวางหรือไปขายต่อ เขากดตรงนี้ปุ๊บ เขาก็จะเข้ามาสู่หน้าจอนี้ทันทีนะคะ การสมัครสมาชิกสามารถสมัครได้สามขั้นตอนง่ายๆค่ะ สามสิ่งที่เราต้องใช้ในการสมัครนะคะ หนึ่ง เบอร์โทรของเรา ใช้เป็นเบอร์โทรที่เราใช้นะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะส่งเป็นรหัสให้เรากรอกเข้าไปค่ะ ต่อไปใช้บัตรประชาชนค่ะ ซึ่งเราจะต้องแนบลิงก์ไฟล์บัตรประชาชนไปด้วยนะคะ เนี่ยกด browse แล้วก็ลิงก์เข้าไปแบบนี้ค่ะ ต่อไป สาม เราต้องใช้ในส่วนของบัญชีธนาคารค่ะ บัญชีธนาคารมีบัญชีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะกดเข้าไปดูนะคะ มีกสิกร กรุงเทพ ไทยพาณิชย์นะคะ จากนั้นให้เราไปด้านบน ใส่เบอร์มือถือ กรอกชื่อ นามสกุล ชื่อเล่น เพศชาย เพศหญิง วันเดือนปีเกิด ใส่ไฟล์บัตรประชาชนของเรา ใส่เลขบัตรประชาชน ชื่อที่อยู่ตามที่เขาต้องการนะคะ เดี๋ยวครูเจพาทำอีกรอบนะคะตรงนี้ แล้วก็แนบในส่วนของสมุดฝากธนาคารที่เราถ่ายเฉพาะหน้าบุ๊กแบงค์นะคะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ว่าข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไข และกฎระเบียบการสมัคร แล้วกดที่ยืนยันข้อมูลค่ะ หลังจากที่เรากดยืนยันข้อมูลแล้วนะคะ ระบบจะส่งอีเมลให้เราค่ะ ให้เราเข้าอีเมลของเราที่เราสมัครไว้นะคะ จะมีชื่อว่า no reply เอ เอ็น ซี broker ค่ะ กดเข้าไปได้เลย เขาก็จะมีในส่วนของ username password แล้วก็ลิงก์ที่เราจะเข้าไปเข้าหน้าของเรา มีไลน์ให้เราสอบถามข้อมูลด้วยนะคะ แล้วก็มี Facebook กลุ่มเราสามารถกดเข้าไปได้ ครูเจขอลองกดเข้าไปนะ คลิกเข้าไป เราก็จะมาเจอหน้านี้ค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองสมัครดูนะคะ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้แบบไม่ต้องลงทุน แล้วตอนนี้ประกันโควิดทุกคนต้องใช้มาก ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่ามีไว้ก่อน ราคาก็ถูกด้วยนะคะ ซื้อง่ายขายคล่อง ราคาเริ่มจากหลักร้อยค่ะ ค่าคอม ค่าแนะนำเพื่อนได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเราขายจะได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของประกันโควิดของแต่ละบริษัทนะคะ แล้วอย่าลืมกดผ่านลิงก์ของครูเจก่อนนะคะ เดี๋ยวครูเจจะทำคลิปมาใหม่ให้เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ